สวัสดีครับ วันนี้ผมมาบอกวิธีการชำกิ่งตอนนะครับ ให้ได้มาตรฐานนะครับ คือกิ่งตอนเนี่ย หนึ่งเราต้องดูว่ามีรากไหมนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะถ้าพืชออกรากง่ายก็ ก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ถ้าพืชออกรากยากก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งตอนมาแล้วนะฮะเราก็ควรที่จะต้องมีไม้ดามเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยตัดแต่งกิ่งให้ ให้เขาเป็นกิ่งตั้งตรง เห็นไหมฮะ เป็นกิ่งตั้งตรง แล้วก็มีใบส่วนบนเหลือไว้ ให้เขาสังเคราะห์แสงสักเล็กน้อย อย่าไปตัดใบออกหมดนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พยายามดามกิ่งนะครับ นะฮะ ดามกิ่งให้มันตรงนะครับเอาด้านไม้ไผ่ที่ไม่ใช่เป็นร่องแบบนี้ออกนะครับ อันนี้แล้วก็ดามแบบนี้นะครับ พยายามดัดให้เขาตรงๆนะครับ นะเป็นลักษณะนี้นะครับ กิ่งก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะสวยงามนะครับ นี่ในกรณีที่เราจะทำเพื่อจำหน่ายเป็นการค้านะครับ หรือเราจะทำใช้เองก็ ก็ ก็จะดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปชำใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขนาดของถุงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชด้วยนะครับ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ก็อาจจะต้องใช้ สี่คูณสิบ ของผมใช้ สามคูณแปด นะครับ เนื่องจากว่ากิ่งไม่ใหญ่มาก แล้วก็วัสดุนะครับ วัสดุในการที่จะเอามาปลูกก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะครับ บางคนก็อาจจะใช้แค่ขุยมะพร้าวผสมน้ำอย่างเดียวก็ได้ก็ได้นะครับใน ในของผมนี่ก็เป็นไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับผมก็จะมีส่วนผสมของดินแกลบ แล้วก็มีพีทมอสนะครับ แล้วก็มีใบก้ามปูนะครับ อัตราส่วนนี้ผมก็จะใช้ดินสองส่วนนะครับ ใบก้ามปูหนึ่งส่วน พีทมอสหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบหนึ่งส่วนนะครับ ก็จะเอาดินส่วนผสมรองรองถุงไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอากิ่งตอนลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ดินผสมลงไปให้เต็มเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นะก็ใส่ลงไปในถุงนะครับ อัดให้แน่นๆนะครับ ให้ถุงแน่นนะครับ เพราะว่าวัสดุที่ เอ่อ ที่ ที่จะลงไปเนี่ย เขาจะต้องแนบสนิทกับกิ่งตอนนะครับ ทำให้ระบบรากเขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามทำให้กิ่งเขาตั้งตรงนะครับ เวลาใส่ ที่สำคัญคือ อย่าลืมเหลือใบไว้นะครับ เพราะว่าใบนี้จะเป็น โรงครัวหรือ ห้องอาหารที่จะปรุงปรุงอาหารให้กับ ลำต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับความสูงก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ แต่โดยมาตรฐานแล้วก็อยู่ที่จะอยู่ที่ประมาณสาม เอ่อ ประมาณเจ็ดสิบเซนขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นทองอุไรดอกสีแดงครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มลำไรนะครับรดน้ำทุกวัน นะครับ ข้อสังเกตอันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราชำลงถุงแบบถูกต้อง ดินมีความแน่นพอนะครับเรายกต้นแบบนี้ก็จะอยู่เลยนะครับ พยายามอย่ายกถุง นะจับถุงบางทีถุงมันขาดนะครับ